การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายรัตกุล กุลวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 25 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2529 อายุ 37 ปี ภูมิลำเนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 2 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเบญจมมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วทบวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท คม การบริหารการศึกษา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 ผู้ขอรับการประเมินขอรายงานเพื่อประกอบการประเมินดังนี้ ด้านที่ 1 คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม เป็นที่เชื่อถือ ศรัทธา ใช้จ่ายประหยัด เหมาะสมกับความเป็นผู้บริหาร รู้รักสามัคคี ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถในวิชาชีพ มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ตรงต่อเวลา ขยันหมั่นเพียร และมุ่งมั่นในความสำเร็จของงาน และยึดมั่นในคุณธรรม ดำรงไว้ซึ่งความถูกต้องเป็นธรรม รักษาชื่อเสียงของสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน เพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ได้วางแผนในการบริหารเวลา และใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า ตรงต่อเวลา เช่น การนัดหมาย การประชุม การสั่งงาน มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อการปฏิบัติหน้าที่ การนิเทศการเรียนการสอนในกลุ่มสาระ ชั้นเรียน การบริหารงานในโรงเรียน หรือปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความตั้งใจ รักษากฎระเบียบ กฎหมาย พระราชบัญญัติ จรรยาบรรณในวิชาชีพ เช่น การแต่งกาย การปฏิบัติราชการ การลา ความเป็นกลางทางการเมือง การให้บริการโดยเท่าเทียมกันในการติดต่อราชการ การให้คำปรึกษาแก่ครู การนิเทศ การจัดทำผลงานวิชาการด้วยตนเอง โดยการสร้างสะสมผลงานตามที่ได้ปฏิบัติจริง มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครู นักเรียน และชุมชน เสริมสร้างวินัยในการทำงาน วินัยในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดขึ้นแก่คณะครู โดยได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการมาปฏิบัติราชการ แบบอย่างในการแต่งกายให้เหมาะสมกับคำว่าผู้บริหารสถานศึกษา เป็นแบบอย่างในการทำงานที่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ให้ความร่วมมือ เสียสละเวลา เสียสละทรัพย์ ในการพัฒนาโรงเรียน ร่วมกับคณะครูและบุคลากรภายในโรงเรียน หรือภาคีเครือข่าย ด้านการศึกษา หน่วยงานราชการ องค์กร และชุมชน เพื่อให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ประพฤติปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นธรรม ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากอำนาจหน้าที่ หรือเบียดบังทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตน และไม่รับผลประโยชน์โดยมิชอบ โดยได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ และข้าพเจ้ายังประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ร่วมทำงานกับผู้อื่นด้วยความเต็มใจ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือผู้อื่น มีความรอบคอบ มีเหตุผล และเคารพรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการครองตน ครองคน และครองงาน การทำงาน การตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียน ไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการ มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทำบุญตักบาตร ไปวัด ฟังพระธรรมเทศนา และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี ส่งเสริมให้คณะครู นักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนา สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรม ปลูกฝังคุณลักษณะของความเป็นวิถีไทย วิถีพุทธ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ จนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2565 ส่งเสริมนักเรียนเข้าสอบทำศึกษาตรี โท และเอก ตามความสามารถ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น การเลือกตั้งสภานักเรียน ปลูกฝังจิตสำนึกรักโลก พร้อมทั้งรณรงค์เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และประหยัดทรัพยากรต่างๆ เช่น การประหยัดไฟฟ้า น้ำประปา รวมทั้งแนวทางในการช่วยลดภาวะโลกร้อนเป็นต้น ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนการใช้เงินให้รายรับและรายจ่ายมีความสมดุล ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกฝัง อบรม สั่งสอนลูกศิษย์ให้รู้จักโทษของอบายมุขและสิ่งเสพติด ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับเงิน ประจำปี 2565 เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรในการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ เป็นผลงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน เพื่อนร่วมงาน และองค์กร ศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเผยแพร่ความรู้กับเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนร่วมวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการบูรณาการใช้เทคโนโลยีทางการบริหารศึกษาทั้ง 4 ด้านได้แก่ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีฐานข้อมูล เทคโนโลยีการสื่อสาร และเทคโนโลยีการศึกษา ซึ่งจะเกิดประโยชน์ในการบริหารการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในโรงเรียน มีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้มีความกระตือรือร้นในการใฝ่หาความรู้ ความสามารถ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เกิดเป็นความรู้ขององค์กรต่อไป ส่งผลให้การทำงานบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ ให้ความรัก ความเมตตากรุณาต่อนักเรียน เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่นักเรียนทุกคน ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถสายงานบริหารสถานศึกษา มีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เกี่ยวข้อง ประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง มีคำสั่งมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ มีการดำเนินงานตามโครงการ หรือกิจกรรมที่กำหนดไว้ ครบถ้วน และมีการนิเทศติดตาม จัดโครงการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มีความครอบคลุมขอบข่ายและภารกิจของสถานศึกษา หลักสูตรมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเตรียมสื่อและแหล่งการเรียนรู้ เครื่องมือวัดผล ประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการประเมินตนเอง และจัดทำรายงานเพื่อการประเมินตนเอง มีการเตรียมการเพื่อการประเมินภายนอก มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ จัดทำมาตรฐานภาระงานงบประมาณ ชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ การมอบหมายงานให้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษา จัดสวัสดิการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ เสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมให้การศึกษา ฝึกอบรม ดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน เพื่อเพิ่มความรู้และประสบการณ์ทำงาน ความก้าวหน้าในวิชาชีพ พัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา จัดทำมาตรฐานภาระงาน ด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีรูปแบบการดำเนินงาน ABBN iCare Model นวัตกรรมที่ใช้ขับเคลื่อนสู่มาตรฐานผู้บริหารสถานศึกษา ใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือคือ ABBN iCare Model ประกอบด้วย I Innovation ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน C Cooperation ร่วมปฏิบัติทั่วทั้งองค์กร บุคลากร และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย A Achievement มุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันดำเนินงาน เพื่อมุ่งไปสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐาน และเป้าหมายที่กำหนดร่วมกัน R Routine ปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ บุคลากรเข้าใจบทบาทตนเอง และปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานในภาพรวมขององค์กรดีขึ้น E Exchange ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่นวัตกรรม การต่อยอดแนวคิด ส่งผลต่อความสำเร็จที่เกิดขึ้นต่อตัวบุคคลและองค์กร